แพทณปภาอวดความแซ่บเกินต้าน สวยสะใจ กดไลค์สิบเต็ม นักแสดงสาวคุณแม่ลูกหนึ่ง ขอใส่ความเผ็ดกลางโซเชียล สวมชุดบราเกาะอก อวดผิวขาวเนียน และบอดี้สุดเฟิร์ม ทำ เอฟ ซี ใจละลายกันทั้งไอจี เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาว และพิธีกรมากความสามารถ แพทณปภา หรือแพทณปภาตันตระกูล ที่เจ้าตัวมักจะปล่อยคอนเทนต์แซ่บๆในชุดว่ายน้ำแบบจัดหนักจัดเต็ม ทั้งวันพีซทูพีซและชุดสไตล์อื่นๆ ที่อวดเรือนร่างสมส่วน สร้างแรงบันดาลใจให้แฟนๆอยากลุกมาออกกำลังกายกันตลอดเวลา ล่าสุด ยี่สิบหก สิงหาคม หกห้า แพทณปภาก็โพสต์ภาพแซ่บๆในชุดบราเกาะอก พร้อมกระโปรงสั้นสุดใจ ก่อนอวดท่าโพสในหลากหลายอิริยาบถ ทั้งมองตรงมองข้างมองเผลอ นอกจากนี้สาวแพทยังได้โพสต์แคปชั่นประกอบเพิ่มเติมอีกด้วยว่า นอกจากจะไม่มีไข้ยังไม่มีใครอีกต่างหาก ขอขอบคุณภาพแพทณปภาภาพแหล่งข้อมูลข่าว ไรทีวี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ